ครับ สวัสดีตอนสายๆวันที่ 12 นะครับ เดือนกันยา 2564 นะครับผม ก็วันนี้นะครับเราจะจัดส่งผาน เป็นผานพรวนตาช้างนะครับ เป็นผานมือหนึ่งนะครับ แต่เราจะขายราคามือสองนะครับ ตัวนี้ 39,900 ครับ เป็นผานจากศูนย์คูโบต้าโดยตรงนะครับ เป็นผานที่ทางศูนย์เขาถอดอะไหล่ขายลูกค้านะครับ แล้วเราก็ซื้อต่อมาครับเอามาประกอบขายอีกทีหนึ่งครับผม ก็ตัวนี้ปลายทางอยู่ที่ อำเภอสุวรรณครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับเดี๋ยวไปชมตอนถึงบ้านลูกค้าเลยครับ ครับก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับรถลูกค้าครับ MU 49 แรงครับ ก็ตอนนี้กำลังหาที่ลงอยู่ครับ ไม่ได้เอา ขาลอกมาด้วยครับกำลังหากิ่งไม้หาต้นไม้เอาลงครับ <laughs> นี่ครับ ก็มันใส่มาไม่ได้ครับ เอาแต่ลอกมาครับเนี่ย นี่ครับเหลือหนึ่งตัวนะครับ ตาช้าง นี่ครับบรรยากาศของโลกครับ ครับก็ส่งเรียบร้อยแล้วครับพอดีตอนเอาลงไม่ถ่ายไปนะครับ ก็กำลังจะ กลับนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ บ้านลูกค้าครับ ลูกค้าก็เป็น MU เท่าไหร่กุ้ง
MU 49
MU 49ครับ นะครับ
รถไซส์ใหญ่ครับ
ผ่านเราก็ต้นไม้บังนะครับผมตอนนี้ กลับแล้วครับ อะไรพี่กุ้งครับ ขอบคุณครับ ได้น้ำเลยครับผม นี่ครับ ก็ ครับลูกค้าน่ารักมากครับ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับ